ทันทีที่ข่าวการโจมตีโครงสร้างพื้นฐานยุโรปแพร่สะพัดออกมา โลกทั้งใบเหมือนถูกปลุกให้ตื่นจากความฝัน ที่เคยเชื่อว่าเทคโนโลยีคือเกราะป้องกัน ความจริงกลับกลายเป็นว่า เทคโนโลยีคือสมรภูมิใหม่ ที่ใครก็กดปุ่ม แล้วทำให้ทั้งเมืองหยุดนิ่งได้ ภาพสถานีรถไฟที่หน้าจอระบบล่ม ธนาคารไม่สามารถโอนเงินได้ โรงพยาบาลถูกตัดขาดจากฐานข้อมูลคนไข้ สร้างบรรยากาศสับสน ราวกับหนังวิทยาศาสตร์ที่กลายเป็นจริงขึ้นมา คำถามที่ดังขึ้นในหัวของคนทั้งยุโรปคือ ใครกันที่กล้าเล่นเกมเสี่ยงนี้ ร่องรอยเบื้องต้นชี้ไปยังเครือข่ายที่เชื่อมโยงกับรัสเซีย แต่ไม่มีหลักฐานใดที่ยืนยันชัดเจน ราวกับผู้โจมตีทิ้งเพียงเงาลางเลือนให้ตามหา ความมืดในโลกไซเบอร์เต็มไปด้วยร่องรอยที่ถูกทำลายอย่างจงใจ ไม่มีใครรู้ว่าแท้จริงแล้วเป็นฝีมือของรัฐมหาอำนาจ หรือเพียงกลุ่มคนที่ต้องการปั่นป่วนโลกให้สั่นคลอน ยุโรปกำลังเข้าสู่คืนที่ยาวนาน ความเงียบของถนนเมืองใหญ่ ถูกแทนที่ด้วยเสียงไซเรน และความโกลาหลของผู้คนที่แห่ถอนเงินสด กลัวว่าพรุ่งนี้ตู้ เอ ที เอ็ม จะไม่ทำงานอีกต่อไป ตลาดหุ้นเริ่มร่วง นักลงทุนรีบย้ายเงินไปหาทองคำที่ถูกมองว่าเป็นที่หลบภัยสุดท้าย ทุกการเคลื่อนไหวกำลังสะท้อนสัญญาณว่า เหตุการณ์ครั้งนี้อาจไม่ใช่เพียงการก่อกวนเล่นๆ แต่คือการจุดไฟที่พร้อมเผาไหม้ความมั่นใจทั้งทวีป สิ่งที่ทำให้สถานการณ์ยิ่งน่าขนลุกคือความไม่แน่ใจ ไม่มีใครรู้ว่าการโจมตีครั้งนี้สิ้นสุดแล้วหรือยัง อาจเป็นเพียงการซ้อมรบในเงามืด หรือเป็นการปูทางสู่สงครามไซเบอร์เต็มรูปแบบ รัฐบาลยุโรปหลายประเทศรีบเรียกประชุมฉุกเฉิน ผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงพยายามเชื่อมโยงข้อมูลที่กระจัดกระจาย แต่ทุกครั้งที่ใกล้จะเจอคำตอบ ก็มีร่องรอยใหม่โผล่มาลบล้างความเชื่อเดิม ประชาชนเริ่มจับตามองหน้าจอโทรทัศน์อย่างไม่กระพริบ ทุกช่องรายงานสด ความกลัวและความโกรธปะปนกัน รัฐบาลถูกตั้งคำถามว่าจะรับมืออย่างไร ถ้าเพียงแค่คลื่นข้อมูลสามารถทำให้ทวีปทั้งทวีปหยุดชะงัก แล้วถ้าเป็นการโจมตีต่อเนื่องล่ะ จะเกิดอะไรขึ้น นี่คือบทเปิดของสงครามรูปแบบใหม่ สงครามที่ไม่ต้องยิงกระสุน ไม่ต้องส่งรถถังข้ามพรมแดน แต่สามารถทำให้เมืองดับทั้งเมืองได้เพียงไม่กี่คลิก ความจริงครั้งนี้กำลังบอกเราว่า โลกไม่ได้ปลอดภัยอย่างที่คิด และผู้ที่อยู่เบื้องหลังเงามืดกำลังใช้ความเงียบ สร้างความหวาดกลัวที่ดังยิ่งกว่าระเบิดใด เรื่องราวที่ยุโรปเผชิญในค่ำคืนนี้ จึงไม่ใช่เพียงความเสียหายทางเทคนิค แต่คือบทเรียนใหญ่ของศตวรรษใหม่ เมื่อสงครามไม่ได้เริ่มต้นด้วยเสียงปืน หากแต่เริ่มจากไฟหน้าจอที่ดับลงพร้อมกันทั่วทั้งเมือง หลังจากความโกลาหลครั้งแรกผ่านไป นักวิเคราะห์ด้านความมั่นคงพยายามสืบหาต้นตอ ทุกสายตาจับจ้องไปยังเครือข่ายลึกลับที่ถูกเชื่อมโยงกับรัสเซีย แต่ปริศนาที่โผล่ขึ้นมากลับมากกว่าคำตอบ ทุกไฟล์ที่ควรเป็นหลักฐานถูกลบออกอย่างพิถีพิถัน เส้นทางของข้อมูลถูกซ่อนซ้อนหลายชั้น ราวกับผู้โจมตีต้องการทิ้งเพียงเงาเบาบางไว้ให้ไล่ตาม โลกไซเบอร์เต็มไปด้วยม่านควันแห่งความลวง ไม่มีใครรู้ว่าฝีมือครั้งนี้มาจากกองทัพในเงามืด หรือกลุ่มนักรบไซเบอร์ที่ทำงานอิสระ ผู้เชี่ยวชาญบางคนเริ่มตั้งข้อสงสัยว่าการโจมตีครั้งนี้อาจเป็นเพียงการโยนหินถามทาง เหมือนการเคาะกำแพงเพื่อฟังเสียงสะท้อน ว่าฝั่งตรงข้ามมีช่องโหว่ตรงไหน หากเป็นเช่นนั้นจริง ความน่ากลัวยิ่งทวีคูณ เพราะมันหมายถึงสิ่งที่เกิดขึ้นยังไม่ใช่การโจมตีเต็มกำลัง แต่เป็นเพียงบททดสอบที่อาจนำไปสู่คลื่นระลอกใหม่ที่รุนแรงยิ่งกว่าเดิม รายงานที่รั่วไหลจากบางหน่วยงานเผยว่า จุดที่ถูกโจมตีไม่ใช่แบบสุ่ม แต่เป็นระบบที่เกี่ยวข้องกับการเงินและพลังงานเป็นหลัก เส้นเลือดใหญ่ของเศรษฐกิจยุโรปกำลังถูกหยั่งเชิงทีละจุด คำถามที่ดังขึ้นคือ ถ้าระบบพลังงานถูกตัดขาดกลางฤดูหนาว หรือธนาคารไม่สามารถโอนเงินได้ทั้งภูมิภาค ผลลัพธ์จะเป็นอย่างไร ในเงามืดของอินเทอร์เน็ตมืด มีข่าวลือแพร่สะพัดว่า ผู้โจมตีทิ้งข้อความรหัสบางอย่างไว้ เหมือนการท้าทายผู้เชี่ยวชาญให้ตีความ แต่ไม่มีใครกล้ายืนยันว่าข้อความนั้นจริง หรือเพียงการสร้างภาพเพื่อหลอกล่อ หากเป็นของจริง ผู้ที่อยู่เบื้องหลังย่อมมั่นใจในฝีมือตน จนกล้าเปิดเผยร่องรอยเชิงสัญลักษณ์ ท้าทายให้อีกฝ่ายรู้ว่า เราอยู่ที่นี่ และเรามองเห็นทุกการเคลื่อนไหวของพวกคุณ ความตื่นเต้นและความกดดันปกคลุมทั้งห้องควบคุม หน่วยข่าวกรองเร่งตามล่าหลักฐานใหม่ทุกวินาที ประชาชนทั่วไปอาจเห็นเพียงข่าวบนหน้าจอ แต่เบื้องหลังคือการวิ่งแข่งกับเวลา ทุกไฟล์ ทุกบิตของข้อมูล อาจเป็นกุญแจไขไปสู่ความจริง หรืออาจนำไปสู่ทางตันอีกครั้ง สิ่งที่ทำให้สถานการณ์ครั้งนี้ดูน่าหวาดหวั่น คือความจริงที่ว่า แม้แต่มหาอำนาจยุโรปก็ยังไม่กล้ายืนยันว่าใครคือผู้โจมตี การนิ่งเงียบของรัสเซียยิ่งเพิ่มแรงกดดัน ทุกถ้อยคำที่ออกมาจากมอสโกคลุมเครือ เต็มไปด้วยนัยในที่อ่านได้หลายชั้น ราวกับกำลังเล่นหมากรุกในความมืด ทุกการเคลื่อนไหวคือการทดสอบความอดทน และความสามารถในการตีความของฝั่งตรงข้าม เมื่อความจริงยังถูกซ่อนอยู่หลังม่านควัน การตั้งคำถามยิ่งดังขึ้นเรื่อยๆ การโจมตีครั้งนี้เป็นเพียงการข่มขู่เพื่อสร้างแรงกดดัน หรือคือการประกาศสงครามเงียบในศตวรรษใหม่ หากคำตอบยังไม่ถูกเปิดเผย วิกฤตครั้งนี้จะยังคงกดทับยุโรปต่อไป เหมือนเงามืดที่ไม่มีวันหาย แสงไฟจากหน้าจอโทรทัศน์สาดไปทั่วบ้านเรือนในค่ำคืนที่เต็มไปด้วยความสับสน ผู้คนต่างเปิดข่าวต่อเนื่องโดยไม่กล้ากดปิด เสียงผู้ประกาศรายงานสดด้วยน้ำเสียงเร่งเร้า บอกเล่าถึงความโกลาหลที่กำลังแผ่ลามไปทั่วทั้งทวีป ภาพของธนาคารที่มีประชาชนยืนต่อคิวถอนเงินสดยาวเหยียด รถไฟที่หยุดวิ่งกลางทาง สนามบินที่ต้องเลื่อนเที่ยวบิน ทำให้ทุกคนตระหนักว่าความไม่มั่นคงไม่ได้อยู่ไกลเกินเอื้อม แต่กำลังเคาะประตูบ้านของตนเอง คำถามใหญ่ก้องอยู่ในใจทุกคน ทำไมระบบที่ถูกโฆษณาว่าแข็งแกร่ง กลับล้มครืนได้ในพริบตา หรือแท้จริงแล้ว ทั้งยุโรปกำลังยืนอยู่บนรากฐานที่เปราะบางกว่าที่เคยคิด เมื่อโครงสร้างพื้นฐานสำคัญอย่างการเงิน การขนส่ง และพลังงานถูกโจมตีพร้อมกัน ราวกับผู้โจมตีรู้จุดอ่อนทั้งหมดตั้งแต่ต้น ความสงสัยยิ่งเพิ่มขึ้นว่า เบื้องหลังการโจมตีครั้งนี้ มีสายตาที่คอยจับจ้องมานานแล้ว ในกรุงใหญ่ของหลายประเทศ ถนนที่เคยครึกครื้นกลับเงียบเหงา ร้านค้ารีบปิดประตู เพราะไม่แน่ใจว่าระบบจ่ายเงินจะใช้งานได้หรือไม่ เสียงไซเรนของรถตำรวจและกู้ภัยดังขึ้นเป็นระยะ บางเมืองมีรายงานเหตุวุ่นวายจากประชาชนที่ตื่นตระหนก จนเกิดการแย่งซื้ออาหารและของจำเป็น ความตื่นกลัวแพร่กระจายเร็วยิ่งกว่าความจริง ทำให้ความโกลาหลทวีคูณ ในโลกเงามืดของสื่อสังคม ข้อความลึกลับเริ่มถูกแชร์อย่างกว้างขวาง มีทั้งข่าวลือเกี่ยวกับรัสเซีย ข่าวปลอมที่กล่าวโทษกลุ่มก่อการร้าย ไปจนถึงการอ้างว่ามีมหาอำนาจอื่นอยู่เบื้องหลัง แต่ละข้อความถูกปล่อยออกมา ราวกับต้องการทำให้ความจริงยิ่งสับสน บางคนตั้งข้อสงสัยว่าอาจมีเจตนาใช้ข้อมูลเท็จเป็นอาวุธ เพื่อทำให้ประชาชนหมดศรัทธาในรัฐบาลของตนเอง ในที่ประชุมลับของสหภาพยุโรป บรรดาผู้นำพยายามหาคำตอบอย่างเร่งด่วน แต่ยิ่งเวลาผ่านไป ความกดดันยิ่งสูงขึ้น การตอบสนองที่ล่าช้าอาจทำให้ความเชื่อมั่นถล่มทลาย แม้ยังไม่มีการยืนยันต้นตอ แต่เสียงเรียกร้องให้ดำเนินการเด็ดขาดดังขึ้นไม่หยุด ขณะเดียวกันยังมีผู้นำบางประเทศที่ลังเล ไม่ต้องการผลักดันสถานการณ์ให้บานปลาย จนกลายเป็นการเผชิญหน้าทางทหาร ประชาชนไม่สนใจว่าความจริงซับซ้อนเพียงใด สิ่งที่พวกเขาเห็นคือเงินที่อาจหายไปในพริบตา ไฟที่อาจดับลงโดยไม่ทันตั้งตัว และชีวิตประจำวันที่ไม่อาจดำเนินต่ออย่างราบรื่น นี่คือครั้งแรกที่คนยุโรปรู้สึกว่า ความมั่นคงของทวีปไม่ได้ถูกค้ำจุนด้วยกำแพงป้องกัน หรือกองทัพที่ทันสมัย แต่ขึ้นอยู่กับสายข้อมูลที่อาจถูกตัดได้เพียงปลายนิ้วเดียว ค่ำคืนนั้น ยุโรปไม่ได้แตกตื่นเพียงเพราะระบบล่ม แต่แตกตื่นเพราะเงาของสงครามที่ย่างกรายเข้ามาโดยไม่มีเสียงฝีเท้า ผู้คนเริ่มตั้งคำถามกับอนาคต ว่านี่เป็นเพียงการก่อกวนชั่วคราว หรือเป็นประกาศเปิดฉากสงครามยุคใหม่ ที่ไม่ต้องใช้ระเบิด แต่สามารถทำให้ทั้งทวีปหยุดนิ่งได้ในชั่ววินาทีเดียว ทันทีที่เสียงไซเรน ความโกลาหลดังขึ้นในยุโรป สัญญาณฉุกเฉินก็ส่งตรงไปยังสำนักงานใหญ่ของพันธมิตรเหนือมหาสมุทรแอตแลนติก ทุกเก้าอี้รอบโต๊ะวงใหญ่ในห้องประชุม ถูกจับจองโดยผู้นำและตัวแทนประเทศสมาชิก ทุกสายตาเต็มไปด้วยความเร่งด่วน บรรยากาศหนาหนักเหมือนอากาศก่อนพายุใหญ่จะซัดเข้าฝั่ง ไม่มีใครกล้าเสียเวลาแม้แต่วินาทีเดียว คำถามแรกที่ทุกคนตั้งคือ เหตุการณ์นี้ควรถูกมองว่าเป็นเพียงการโจมตีไซเบอร์ หรือเป็นการรุกรานในระดับที่ต้องใช้มาตรการป้องกันร่วมกัน ถ้าถือว่าเป็นการก่อกวน ก็สามารถรับมือด้วยการเสริมระบบป้องกัน แต่ถ้าจัดว่าเป็นการโจมตีทางทหาร โลกอาจต้องเผชิญการตอบโต้ที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น เสียงถกเถียงดังขึ้นพร้อมกัน ฝรั่งเศสย้ำว่าต้องการความรอบคอบ ไม่ควรรีบเร่งตัดสินใจให้สถานการณ์บานปลาย เยอรมนีเตือนว่าการกดดันมากเกินไป อาจผลักยุโรปเข้าสู่ความเสี่ยงด้านพลังงานยิ่งกว่าเดิม แต่โปแลนด์และกลุ่มประเทศแนวหน้าในยุโรปตะวันออก กลับเร่งเร้าให้ตอบโต้ทันที พวกเขามองว่าความเงียบคือการเปิดทางให้ภัยคุกคามก้าวล้ำเข้ามาเรื่อยๆ การประชุมกลายเป็นสนามประลองของแนวคิดและผลประโยชน์ เสียงโต้วาทีแข็งกร้าว ผสมกับเสียงกดโต๊ะดังสะท้อนในห้องปิดตาย ทุกประโยคคือเดิมพันของความมั่นคงทั้งทวีป ข้อสรุปที่ต้องการไม่ใช่แค่การแก้ปัญหาเฉพาะหน้า แต่คือการวางแนวทางให้โลกเห็นว่า พันธมิตรยังคงเหนียวแน่น และพร้อมปกป้องกันและกัน แต่ในเงามืดของการประชุม มีเสียงกระซิบจากบางตัวแทน ที่เชื่อว่าการโจมตีครั้งนี้อาจไม่ได้มาจากรัสเซียโดยตรง อาจมีมือที่สามที่ต้องการจุดไฟสงคราม แล้วแอบดูผลลัพธ์จากระยะไกล ความคิดนี้แม้ไม่มีหลักฐานหนักแน่น แต่ก็ทำให้การประชุมยิ่งตึงเครียด ราวกับทุกคนกำลังมองหาศัตรูที่อาจอยู่ใกล้กว่าที่คิด เอกสารลับที่ถูกหยิบขึ้นมาในที่ประชุม เผยให้เห็นความจริงที่ไม่อาจมองข้าม หากพันธมิตรยอมรับว่าเป็นการโจมตีทางทหารจริง จะต้องใช้กฎการป้องกันร่วม ซึ่งหมายความว่าการเคลื่อนไหวครั้งต่อไป ไม่ใช่เพียงการเสริมไฟร์วอลล์หรือป้องกันข้อมูล แต่คือการขยับกำลังพล อาวุธ และการซ้อมรบข้ามชาติทันที ความเงียบชั่วขณะหนึ่งแผ่ปกคลุมทั่วห้อง หลังการถกเถียงยืดเยื้อ ทุกคนตระหนักว่าการตัดสินใจครั้งนี้อาจเปลี่ยนเส้นทางประวัติศาสตร์ หากก้าวพลาดเพียงนิดเดียว ประตูสู่สงครามใหญ่ก็อาจเปิดออก และยุโรปจะไม่เหลือเวลาให้แก้ไขอีกต่อไป คืนวันนั้น ประชาชนทั้งโลกจับตามองผลประชุมด้วยลมหายใจอันสั้น คำประกาศที่กำลังจะออกมา ไม่เพียงบอกว่าใครคือผู้โจมตี แต่จะบอกทิศทางอนาคตของทวีปและของโลกทั้งใบ ว่านี่คือเพียงบทเรียนที่ต้องร่วมกันแก้ไข หรือคือการส่งสัญญาณว่าไฟสงครามกำลังถูกจุดขึ้นจริงแล้ว ทันทีที่ข่าวการโจมตีแพร่กระจายออกไป ตลาดการเงินทั่วโลกก็เหมือนถูกแรงสั่นสะเทือนจากใต้ดิน ทองคำกลายเป็นดาวเด่นที่พุ่งทะยานขึ้นอย่างรวดเร็ว นักลงทุนจำนวนมากรีบโยกย้ายทรัพย์สินไปยังสิ่งที่เชื่อว่าปลอดภัยที่สุด ราวกับแสงไฟในความมืดที่ทุกคนต่างวิ่งเข้าหา ภาพของกราฟราคาทองคำที่ทะยานสูงสุดในรอบหลายปี ปรากฏขึ้นบนหน้าจอทีวีและโทรศัพท์มือถือ พร้อมกับเสียงบรรยายที่บอกว่า โลกกำลังเข้าสู่ภาวะไม่แน่นอนครั้งใหม่ แต่คำถามสำคัญคือทำไมเหตุการณ์ที่เริ่มจากโลกไซเบอร์ ถึงสามารถสั่นคลอนเศรษฐกิจโลกได้มากขนาดนี้ คำตอบอาจอยู่ที่ความเชื่อมั่นที่หายไปในพริบตา เศรษฐกิจสมัยใหม่พึ่งพาข้อมูลและเครือข่ายเป็นเส้นเลือดใหญ่ เมื่อเส้นเลือดนี้ถูกตัดขาด ความมั่นใจที่เคยหนุนตลาดกลับกลายเป็นความหวาดกลัว และความหวาดกลัวนี้มีค่ามากกว่าตัวเลขใดในงบประมาณ ตลาดหุ้นยุโรปร่วงลงราวกับใบไม้ต้องลม ลอนดอน แฟรงก์เฟิร์ต ปารีส ต่างเห็นดัชนีตกต่ำอย่างรวดเร็ว นักลงทุนรายใหญ่ถอนเงิน เหมือนน้ำที่ไหลออกจากเขื่อนแตก ขณะเดียวกันตลาดอเมริกาก็สะท้อนแรงสั่นสะเทือนตามมา เสียงกดขายดังก้องในห้องซื้อขาย หลายคนเปรียบว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ คล้ายกับแรงกระแทกที่ไม่ต่างจากวิกฤตเศรษฐกิจใหญ่ในอดีต เพียงแต่ครั้งนี้ต้นตอไม่ใช่การเงินที่ผิดพลาด แต่คือเงื้อมมือที่มองไม่เห็นในโลกดิจิทัล ในอีกด้านหนึ่ง ราคาพลังงานก็เริ่มสั่นคลอน น้ำมันและก๊าซปรับตัวขึ้นทันทีที่ตลาดคาดการณ์ว่า การเผชิญหน้าระหว่างรัสเซียกับยุโรปจะกระทบเส้นทางขนส่งหลัก การพึ่งพาก๊าซจากรัสเซียของหลายประเทศทำให้ความกังวลทวีคูณ หากท่อพลังงานถูกโจมตีหรือหยุดชะงักจริง ฤดูหนาวข้างหน้าจะกลายเป็นฤดูที่มืดมนที่สุดในประวัติศาสตร์ยุโรป ในหมู่เจ้าสัวและนักลงทุนผู้มีอำนาจ มีการกระซิบว่า บางกลุ่มอาจใช้วิกฤตนี้เป็นโอกาส ฟังดูย้อนแย้ง แต่ความปั่นป่วนมักสร้างกำไรให้กับผู้ที่รู้จักเล่นเกม การทุ่มซื้อทองคำล่วงหน้า หรือการเก็งกำไรในตลาดพลังงาน อาจทำให้บางคนร่ำรวยขึ้นในชั่วข้ามคืน ขณะที่คนธรรมดาต้องดิ้นรนกับค่าครองชีพที่สูงขึ้นเรื่อยๆ ราวกับมีมือที่มองไม่เห็นกำลังควบคุมทั้งเกม สิ่งที่น่ากลัวกว่าตัวเลขที่แดงฉานบนจอซื้อขาย คือผลสะเทือนทางการเมือง เมื่อประชาชนเห็นค่าเงินอ่อนและราคาสินค้าพุ่ง พวกเขาย่อมตั้งคำถามต่อรัฐบาลของตน ความไม่พอใจนี้อาจปะทุเป็นแรงกดดันทางการเมือง ซึ่งศัตรูในเงามืดย่อมรู้ดี และอาจต้องการให้เป็นเช่นนั้น ภาพรวมของโลกในช่วงเวลาสั้นๆ จึงไม่ต่างจากเรือใหญ่ที่กำลังโยกคลอนกลางพายุ ทุกการตัดสินใจในวันนี้จะมีผลต่อวันพรุ่งนี้อย่างมหาศาล ไม่ว่าประเทศใดจะเข้มแข็งเพียงใด เมื่อเศรษฐกิจโลกเชื่อมโยงกันทั้งระบบ ก็ไม่มีใครหนีพ้นแรงสั่นสะเทือนที่กำลังเกิดขึ้น แล้วนี่คือเพียงจุดเริ่มต้น หรือเป็นเพียงคลื่นเล็กที่เตือนให้เราเห็นว่าคลื่นลูกใหญ่กำลังจะตามมา หากวิกฤตไซเบอร์ครั้งนี้สามารถทำให้เศรษฐกิจโลกหวั่นไหวได้ขนาดนี้ จะเกิดอะไรขึ้นหากมีการโจมตีต่อเนื่องและรุนแรงกว่าเดิม คำถามนี้ยังคงไร้คำตอบ แต่ความกลัวที่กระจายออกไปทั่วโลก ได้กลายเป็นคำตอบชั่วคราว ที่ทุกคนสัมผัสได้ในหัวใจ หลังการโจมตีไซเบอร์ที่สั่นสะเทือนยุโรป ความสนใจทั้งหมดหันไปยังรัสเซีย ประชาชนและสื่อทั่วโลกเฝ้ารอฟังคำแถลงจากเครมลิน แต่สิ่งที่ออกมากลับเป็นถ้อยคำสั้นๆ ที่ปฏิเสธความเกี่ยวข้องพร้อมรอยยิ้มเย็นชา ความเงียบเช่นนี้ยิ่งทำให้ความสงสัยก่อตัวรุนแรง รัสเซียกำลังบอกว่าตนไม่เกี่ยว หรือกำลังใช้ความนิ่งเป็นอาวุธ เพื่อสร้างแรงกดดันทางจิตวิทยา ในเบื้องหลังของการทูต เสียงกระซิบเล่ากันว่า กองทัพรัสเซียได้เริ่มซ้อมรบขนาดใหญ่ใกล้ชายแดนยุโรปตะวันออก การเคลื่อนกำลังพล รถถัง และขีปนาวุธ ถูกเผยแพร่ในภาพถ่ายดาวเทียม สื่อระหว่างประเทศรายงานด้วยน้ำเสียงหวาดระแวงว่า การซ้อมรบครั้งนี้ อาจไม่ใช่เพียงการฝึกประจำปี แต่คือการแสดงแสนยานุภาพให้โลกเห็นว่า รัสเซียพร้อมจะตอบโต้ทันที หากถูกกล่าวหามากกว่านี้ ทุกท่าทีจากมอสโกเต็มไปด้วยนัยยะสองชั้น เมื่อรัฐมนตรีกลาโหมออกมาประกาศว่า รัสเซียต้องปกป้องอธิปไตยของตนจากการยั่วยุของตะวันตก คำพูดนั้นไม่ได้เอ่ยชื่อใครโดยตรง แต่ฟังแล้วทุกฝ่ายเข้าใจว่า เป้าอยู่ที่พันธมิตรยุโรป คำพูดเหมือนสายฟ้าในคืนพายุ ย้ำเตือนว่า แม้เพียงคำกล่าวหาก็เพียงพอจะดึงทวีปเข้าสู่เกมเสี่ยงตาย ท่ามกลางความตึงเครียด มีข่าวเล็ดลอดว่าในโลกออนไลน์ รัสเซียมีเครือข่ายผู้เชี่ยวชาญคอยสอดส่องปฏิกิริยาของชาติตะวันตก บางคนเชื่อว่าเครือข่ายนี้ไม่เพียงเฝ้าดู แต่ยังสร้างกระแสข่าวลวง เพื่อปั่นทิศทางให้ยุโรปสับสน ราวกับมีมือที่มองไม่เห็นกำลังเล่นเกมหมากรุกในเงามืด ทุกการเคลื่อนไหวของยุโรปอาจถูกจับตาอย่างใกล้ชิด เหมือนนักล่าที่เฝ้าดูเหยื่ออยู่ห่างๆ คำถามที่ดังก้องในห้องประชุมของผู้นำยุโรปคือ รัสเซียกำลังวางหมากเพื่อเจรจาต่อรอง หรือเตรียมเปิดฉากการเผชิญหน้าจริง การเงียบแต่เคลื่อนไหวพร้อมกันทำให้สถานการณ์ไม่ต่างจากระเบิดเวลาที่นับถอยหลัง โดยไม่รู้ว่าจะหยุดที่วินาทีใด ประชาชนในยุโรปเริ่มจับสัญญาณความกดดันจากฝั่งตะวันออก เมื่อภาพการซ้อมรบถูกเผยแพร่ซ้ำในสื่อโทรทัศน์ ความกลัวลุกลามเหมือนเปลวไฟที่แผ่กระจายไปทุกเมือง หลายคนพูดถึงสงครามใหญ่ ราวกับมันกำลังใกล้เข้ามาในชีวิตจริง ไม่ใช่เพียงเรื่องเล่าในประวัติศาสตร์อีกต่อไป รัสเซียจึงเหมือนนักแสดงบนเวทีที่ไม่ต้องพูดอะไรมาก แค่การยกมือหรือก้าวเดินก็เพียงพอให้ผู้ชมทั้งโลกเงียบกริบ เฝ้าดูว่าจะก้าวต่อไปทางไหน ความเงียบที่เต็มไปด้วยพลังครั้งนี้จึงน่ากลัวกว่าคำขู่ใดๆ เพราะมันทำให้ยุโรปและพันธมิตรไม่แน่ใจเลยว่า สิ่งที่ตามมาคือการถอยกลับ หรือการพุ่งชนเต็มแรง ทันทีที่เสียงข่าวลือเรื่องการโจมตีไซเบอร์แพร่สะพัด สิ่งที่ตามมาคือความหวั่นไหวในตลาดพลังงานทั้งโลก ราคาก๊าซธรรมชาติและน้ำมันขยับขึ้นอย่างต่อเนื่อง ยุโรปที่ต้องพึ่งพาก๊าซจากรัสเซียมากกว่าครึ่งของการใช้พลังงานทั้งหมด กลายเป็นภาพสะท้อนของความเปราะบางที่ทุกคนเห็นชัดราวกับแผลเปิด หากท่อส่งพลังงานเพียงเส้นเดียวหยุดทำงาน โลกทั้งทวีปก็อาจกลายเป็นเมืองที่มืดสนิทกลางฤดูหนาว คำถามที่ดังขึ้นจากทั้งนักวิเคราะห์และประชาชนคือ การโจมตีไซเบอร์ครั้งนี้เป็นเพียงการหยั่งเชิงระบบคอมพิวเตอร์ หรือแท้จริงแล้วคือการส่งสัญญาณเตือนว่า ทรัพยากรพลังงานอาจถูกใช้เป็นอาวุธในสมรภูมิใหม่ เมื่อไฟฟ้าและความร้อนที่ใช้ในชีวิตประจำวันต้องอาศัยก๊าซจากดินแดนตะวันออก คำเตือนเช่นนี้ย่อมบีบให้ยุโรปต้องหันมาทบทวนว่า ตนมีทางเลือกใดเหลืออยู่ ในห้องประชุมของสภายุโรป ผู้นำหลายประเทศยอมรับเสียงแข็งว่า หากพลังงานถูกตัดกลางฤดูหนาว จะเกิดโศกนาฏกรรมที่ไม่มีใครรับผิดชอบได้ ภาพเด็กที่ต้องนอนหนาวในบ้านที่ไร้ความร้อน ภาพโรงงานใหญ่ที่ต้องปิดตัวเพราะไม่มีไฟฟ้า และภาพเศรษฐกิจที่หยุดชะงัก ราวกับเครื่องจักรที่ดับสนิท ทั้งหมดนี้เป็นเงาที่กำลังทาบทับยุโรป แม้ยังไม่เกิดจริง แต่ก็เพียงพอให้ความกลัวกัดกินความมั่นใจของผู้คนแล้ว ขณะเดียวกัน มีรายงานลับเล็ดลอดออกมาว่า กลุ่มพ่อค้าพลังงานบางกลุ่มกลับยิ้มรับกับวิกฤตนี้ เพราะทุกครั้งที่ราคาพุ่งสูง พวกเขาได้กำไรเพิ่มขึ้นมหาศาล เสียงกระซิบว่ามีบางฝ่ายอาจไม่ต้องการให้สถานการณ์คลี่คลาย จึงดังขึ้นเรื่อยๆ โลกพลังงานเต็มไปด้วยผลประโยชน์ที่ซ่อนอยู่ ไม่ต่างจากเกมที่เล่นในเงามืด ใครกันแน่ที่ได้ประโยชน์จากความหวาดกลัวของคนทั้งทวีป ยุโรปพยายามหาทางออกด้วยการเร่งนำเข้าพลังงานจากแหล่งอื่น ทั้งตะวันออกกลาง แอฟริกาเหนือและสหรัฐ แต่ทุกทางเลือกเต็มไปด้วยข้อจำกัด ทั้งค่าใช้จ่ายสูง ระยะทางขนส่ง และความเสี่ยงด้านการเมือง ไม่มีเส้นทางใดที่ปลอดภัยพอจะทดแทนการพึ่งพารัสเซียได้ในเวลาอันสั้น นักวิเคราะห์บางคนจึงเปรียบว่า พลังงานคือเส้นเลือดใหญ่ที่รัสเซียจับอยู่ในมือ เมื่อใดที่บีบแรงขึ้น เมื่อนั้นยุโรปก็จะอ่อนแรงและเจ็บปวด สงครามไซเบอร์ที่เริ่มต้นด้วยหน้าจอดับ จึงอาจเป็นเพียงก้าวแรกของสงครามพลังงาน ที่สามารถทำให้ทั้งทวีปตกอยู่ในความมืด โดยไม่ต้องยิงปืนแม้แต่นัดเดียว ความตึงเครียดในตลาดพลังงานจึงไม่ได้เป็นเพียงตัวเลขบนกราฟ แต่มันคือเส้นชีวิตของผู้คนนับร้อยล้าน ความจริงนี้ทำให้คำถามใหญ่ยิ่งดังขึ้นในยุโรป ว่าจะปล่อยให้อนาคตถูกควบคุมด้วยก๊าซและน้ำมันจากรัสเซียต่อไป หรือจะลุกขึ้นเปลี่ยนทิศทางพลังงานเพื่อความอยู่รอด คำตอบใดก็ตามที่ออกมา จะเป็นตัวกำหนดเส้นทางของทวีป และอาจของโลกทั้งใบ แสงไฟจากจอโทรทัศน์และหน้ามือถือในทุกเมืองของยุโรป ส่องสะท้อนความตึงเครียดที่ไม่มีใครกล้าปฏิเสธ ข่าวการโจมตีไซเบอร์ยังคงวนเวียน ข่าวการซ้อมรบของรัสเซียยังดังสะท้อนในหู และราคาทองคำที่พุ่งสูงจนสร้างประวัติการณ์ก็ยังไม่หยุด ภาพทั้งหมดนี้รวมกันเหมือนบทเปิดของเรื่องใหญ่ที่กำลังจะตามมา โลกทั้งโลกจึงจับตามองด้วยลมหายใจสั้น ราวกับกำลังรอฟังคำตัดสินชี้ชะตา คำถามที่ก้องอยู่ในใจทุกคนคือ เหตุการณ์ครั้งนี้เป็นเพียงคำเตือน หรือคือสัญญาณไฟสงครามที่เริ่มปะทุ หากเป็นคำเตือนก็อาจเป็นเกมกดดันทางการเมือง เพื่อให้ยุโรปและพันธมิตรยอมถอย แต่ถ้าเป็นไฟสงครามจริง ทุกการโจมตีไซเบอร์ที่เราเห็นคือเพียงการซ้อมรบในเงามืด ก่อนที่สมรภูมิจริงจะถูกเปิดเผยต่อสายตาโลก บรรยากาศการประชุมของพันธมิตรตะวันตกเต็มไปด้วยเงาหนักอึ้ง ราวกับทุกคำพูดคือดินปืนที่พร้อมระเบิดได้ทุกเมื่อ ผู้นำบางประเทศต้องการก้าวเดินไปข้างหน้าเพื่อแสดงพลัง แต่บางประเทศยังลังเลเพราะกลัวความสูญเสียที่จะตามมา ทุกความลังเลนี้กลับทำให้โลกไม่อาจแน่ใจเลยว่า ทางออกจะเป็นการถอยกลับหรือการเผชิญหน้า ในอีกด้านหนึ่ง มีเสียงซุบซิบว่า มหาอำนาจบางกลุ่ม อาจตั้งใจใช้ความสับสนครั้งนี้ เพื่อผลักดันวาระลับของตนเอง ยิ่งความตึงเครียดเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ ช่องทางทำกำไร และขยายอิทธิพลก็ยิ่งเปิดกว้างมากขึ้น ใครกันที่อยู่เบื้องหลังการปั่นเกม รัสเซียจริง หรือเพียงผู้ถูกใส่ร้าย หรือมีมือที่สามที่ต้องการโยนเชื้อไฟ แล้วเฝ้ามองจากระยะไกล ประชาชนธรรมดาที่ยืนต่อคิวถอนเงินที่ตู้ เอ ที เอ็ม หรือผู้ที่ต้องจ่ายค่าแก๊สและค่าไฟแพงขึ้น ต่างไม่รู้ว่าความวุ่นวายนี้จะพุ่งไปถึงไหน พวกเขาเห็นเพียงภาพชีวิตประจำวันที่ไม่มั่นคง และไม่แน่ใจว่าจะตื่นมาพบความสงบ หรือความวุ่นวายเพิ่มขึ้นในวันถัดไป เมื่อพิจารณาให้ลึกลงไป ความน่ากลัวที่สุดอาจไม่ใช่สงครามที่ยิงกระสุนจริง แต่คือสงครามที่บั่นทอนความมั่นใจจนสังคมอ่อนแรง หากคนทั้งทวีปเชื่อว่าระบบที่เคยปกป้องพวกเขาไม่ปลอดภัยอีกต่อไป พลังที่หายไปในใจ จะกลายเป็นจุดอ่อนที่ยิ่งใหญ่ยิ่งกว่ากำลังทหารใดๆ ภาพรวมของโลกในขณะนี้จึงเหมือนเรือใหญ่ที่ล่องอยู่กลางพายุ มีทั้งสายฟ้าที่แวบวาบและคลื่นที่ซัดกระหน่ำ แต่ไม่มีใครรู้ว่าฝั่งอยู่ห่างไกลหรือใกล้เพียงใด รัสเซียกำลังจะถอยหรือเดินหน้า พันธมิตรจะรวมกำลังหรือแตกแยก คำถามเหล่านี้คือสิ่งที่ทำให้โลกทั้งใบจับตาและกลั้นหายใจรอ ท้ายที่สุด เหตุการณ์ครั้งนี้อาจถูกจารึกว่าเป็นเพียงบทเตือนที่ทำให้โลก ตื่นขึ้นมาเห็นความเปราะบางของตน หรืออาจกลายเป็นประกาศสงครามไซเบอร์ พลังงาน และเศรษฐกิจที่รุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ ไม่ว่าเส้นทางใดจะเกิดขึ้น ความจริงที่ไม่เปลี่ยนคือ โลกได้กลิ่นควันแล้ว แม้ไฟยังไม่ลุก แต่ทุกคนต่างรู้ว่ามันอาจลามได้ในชั่วพริบตาเดียว